กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยครับ FC เนาะ พระอาจารย์เตี้ยนี่ เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมล่ะครับตะบะแกกล้าครับ FC ตะบะแกกล้าครับ เป็นผู้ที่แบบว่าไปนั่งขอเลขอยู่หม่องภูมิเจ้าที่แข็งๆกะ ถืกมาหลายครับจนปลดหนี้ให้ ชาวบ้าน16ล้านล่ะครับ FC เนาะ งวดนี้ครับ ผีเป้าบินข้ามนาครับ FC เนาะ ผีเป้าลอยข้ามนาแสงแตกมาบๆแสงแตกแตกแสงออกครับ FC แต่เสียดายครับผีเป้านี่บ่ได้บอกเลข แต่บ่เป็นหยังครับ FC เนาะ มีผีตายทองกลมครับผีตายทองกลมฮ้องบอกเลข3ตัวครับเด็ดๆสิเป็นตัวไหนครับพระอาจารย์เตี้ยนั่งถ่ายอยู่เทิงกุฏครับไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากันครับ
อ่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบ
กราบ
ว่
นมัสการคร
นมัสการ
าเจัริญ
บ
ค่ะ
พรเจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุครับ อาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมตามตัวยากเหลือเกินครับอาจารย์นี่
อืม อืม อืม
ลูกศิษย์ลูกหากระถามหาหลายทั้ง กรุงเทพกรุงไทยอีกพุ่นครับ
อืม
โทรมาหาบ่าวแอมสนั่นเลย เว้าสู่ฟังหน่อยครับมันเป็นแนวใดครับอาจารย์
เป็นอะไร
คือเฮี้ยนแท้ครับ
หมวดอันนี้มันอันตัวหมวดหมวดนี้มันเขาเป็นหวาน
อิหยังก่อผีอิหยังก่อครับอาจารย์
คือพวก
ผีโพง
หมวดนี้มันบ่หูเลขหูเบอร์ดอกมัน
บ่
หมวดกินเลือดมันบ่หูเลือดหูระเบ้อดอก
ผีโพงนี่มันกินเลือดซั่นบ่อาจารย์
กินเลือดกินหมด กบหมด อันนี้นะ หมดกบหมดงูหมดหยังหมดเกี่
โอ้กินกบกินเขียดกินงู
อืม เขาจะหากินตามทุ่งหรอก
ฮ้วย โอ้มันเฮ็ดให้คนบ่ล่ะครับอาจารย์
บ่
บ่เฮ็ด
เฮ็ด หมดนี่บ่เฮ็ดคนเลย
อืม บ่ครับ
มันทางญาติคนญาติคนเห็นหน้ามัน
โอ้
เหมือน อืม นี่มีหมอหนึ่งผูกคอตายอยู่ บ้านนี่อยู่บ้านใกล้ๆนี่
ครับ
ยังบ่ทันได้อันนี้หรอก หมอนี่ ก็ได้ ยังบ่ทันได้เผา
แม่นบ่ได้เผาเลย
ตายได้จักมื้อคะ
ตายเขาว่ามันผูกคอตายได้2 มื้อ
สองมื้อตัวก็สิบ่ได้เผาสองมื้อครับ
สองมื้อ
บ่
ค่ะ
ยัง คนจะค่อยไปเห็น
โอ้ครับผม
เพิ่งไปสวดเมื่อคืนนี่
โอ้ครับผม
เมื่อเพิ่นล็อกไปสวดแล้วอาตมาบ่ได้ไปสวดหรอก
บ่ครับ
เพราะว่าเมื่อเพิ่นไปสวด
ครับ
แบ่งกันไป
ครับ
ว่า ก็แบ่งกัน
ครับ
ไปยังไงอัน หมอ อันนี้ ผู้ใหญ่ออก ไปเหตุมั่ง
ครับ
ไปเหตุ ว่า ให้มาเขาตีว่าซั่นเอ้าผู้ใดไปตีวะ
พระไผ อืม
ให้มาหาอาตมาเนี่ย
ครับ ผีผูกคอตายนั่น
บ่
ผีอิหยังครับบาดนี้
นี่ละอยู่แถวนี่ละ
บ่
เขาตีเพิ่นว่าเอ้าผู้ใดล่ะตีวะถามเลย โอ้ย ไผตีไผตีล่ะวะ
โอ้ผู้หญิงบ่ครับ
มียิ่ง
อืม
แปลว่ามีคนไปเอาเลขกับมัน
โอ
เขาบังคับเอา
้ ครับ
อีพ่อไปซอยหนูเด้อเขาตีหนูเพิ่นอ้าว ไผล่ะตี เขาไปตีหนูเขาไปบังคับหนูเพิ่นอ้าว
ครับ
โอ้มันคือสิเก่งแท้ผู้ใดไปบังคับลูกสาวกูวะ
ครับผม
อาตมาเลยว่า
ครับผมอืม
ผู้ใดไปบังคับลูกสาวกู อีพ่อไปซอยหนูไหนเพิ่นว่าเออ ไปซอยยังไงเว้ย ให้พ่อไปซอยยังไง อีหลาให้เขาบ่ หนูเตะมันตกกันนี่ติว่า เอาไปซ้ำมัน
ครับ
ก็เลยถามว่า เพิ่นเป็นโยมหรือเป็นพระ เป็นโยม
ครับ
บวชถ้ำนี่นะ
ครับผม
ถ้ำว่า
หมอธรรม
ไปปั่นไปบังคับ
อืมหมอผีนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
ไปคุมเอา
ครับ
ใจน่ะมันแข็งเนี่ยมัน
ครับ
เลยผีตายโหงเนาะ
ผีตายโหงครับ
ผีตายสองกลม
โอ้ยครับ แฮ่งเฮี้ยนแหล้วเนาะครับ
หัวจักเหียนบ่เหียนละ ไปใส่จับคนจับคนก็ ถือมัน ร้อยโคกร้อยบาทก็มีมัน
ครับ
มามันขึ้นมันให้มาว่าเขาตีมันเนาะ ไปมาตีลูกว่ะ
ครับ
ผู้ใดจะคอยบังอาจไปตีลูกไปตีหล่าวะ
ครับ
ว่ามัน อีพ่อช่วยหนูเด้อ เอออีพ่อสิช่วย บอกว่ามันซื้อจังไหนวะ
ครับ บ่ต้องบอกหรอกอาจารย์บ่ต้องเว้าออกหรอกครับ
ก็เลยบ่บอก
ครับผมเออบ่ต้องบอก
บ่แม่นว่า เก็บไม่เล่าเลยออกเลยซื้อ
เออบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าครับ
เพราะว่าเหมือนที่เขาเก่งของเขา
ครับผมเพราะว่า เราปิดความลับเลยเนาะครับเพราะว่าบัดห่าเขาเบิ่งคลิปบ่าวแอมเลาะทุ่งเขาจะ อันนั้นได้ว่าเราได้เนาะครับอาจารย์ครับผม
แม่นอยู่ แต่เขาก็หูจักกันแต่มาพี่
ครับผม
หมอทำพุ่น
ครับ
เพราะว่าเขา เคยมาเอาเหล็กกับอาตมาอยู่วัดป่าล่ะ
อืมครับผม
เขามาอยู่
ครับ
ซุ่มวัด วันนี้เขามาเป็นกลุ่มคือกัน
ครับ
เขาก็ถือมาคือกันเขาว่า
ครับ
เฮ้ยก็เขาเจ้าว่า มันก็บอกมาอยู่ไหน
ครับ
เจ้าหงบอกมาหลายตู้
บอกตัวใดครับบอกอาจารย์เลยบ่ครับ อ้าวบอกตัวใดครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์
นี่เด้อ อาจารย์มาสิบ่เขียนให้ได้บอกเลยได้
ครับผม
1
1
7
7
3
3 173ครับผม
แล้วก็ มันมีเลขสองตัวคือ23 32
23 23 32
เท่านี้ล่ะ
23หรือ32ครับ
23
23
โอ้23ครับอาจารย์
เสีย32ก็ได้
กลับกันนำก็ได้เนาะครับเนาะ
แต่เลข3ตัวนี่มีตัวเดียวข้างเหนือ
173
173
ครับ บัดนี้ผีเป้าผีโพงนี่บ่ได้บอกบ่ครับอาจารย์
บ่
บ่ได้บอกเห็นมันซื่อๆ
บ่ได้ เห็น ก็ผมบอก
อืม อุ้ยอาจารย์กลืนน้ำหมากเลยครับพู้นน่ะ อาจารย์นะบ่ถ่มน้ำหมากเลยครับ FC
บ่ เคยทุ่มเลย
กลืนกินเลย
ทุ่มแต่ตอนแรก
อืม
ไม่ได้เลยครับ หน่อยที่สุดเสียน่ะมาก
ครับ
ไปขอนแก่นกับ หน่อยที่สุดจนเขามานั่งแนมว่าเขาสิเอาข้าวหมาก บ่เห็นทุ่มออกจากเทื่อเขาว่า
ครับผม ครับผมมีหยังอีกครับอาจารย์
บ่มีแล้วไม่เท่านี้แล้ว
มีเท่านี้
เขามันให้มาเท่านี้
สะ
อีลูกหลานมันให้มาเท่านี้
ลูกหลาผีตายโหงนี่ โอ
ให้มาตัว้เดียวเลย
สาธุสาธุครับอาจารย์เตี้ย
ให้มาตัวเดียว
ครับ
เห็นบ่เจ้าเคยว่า มันกูจะไปเอาใส่อะไรอีกให้เขาวะ บ่ต้องให้ดอกพ่อหนูให้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ ครับ
มันกับมันคงของมันไหมวะ
มันคง
มึงก็แล้วแต่เด้อ ถ้าแม่นบ่ อันนี้ละมึงอย่ามาใกล้กูเลยว่ะ
ครับ <laughs> คันถ้าบ่ถูกอย่ามาใกล้ได้บ่
บอกว่า อย่ามาใกล้เหรอ
อืม
มาใกล้คือเก่ามันนะ
<laughs>
มาใกล้คือเก่า
มาใกล้คือเก่าเนาะครับ
เลยพ่อหนูอยู่กับพ่อได้มันนะ
อืมอยู่กับพ่อ
แต่น้ำมันมัน
โอ้อยู่นี่ล่ะนี่
แต่น้ำมันมันอะไรนี่
โอ
ก็บ้อกแกเพิ่งนั่นนี่ว่าน้ำมันมัน
โอ้ครับๆๆๆอืมครับผม
อยู่นี่ นั่นล่ะ รอก่อน
ครับผมอุ๊ยขอบคุณครับๆขอบคุณหลายๆครับอาจารย์เนาะที่ช่วยชาวบ้านครับครับขอบคุณครับอาจารย์
เอา
ขอบคุณค่ะ
ครับกราบลาครับสาธุสา
พระอาจารย์ขอบคุณค่
เจริญเจริญเจริญ
สาธุครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืม
ะ
จดไปเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยครับผีตายโหงครับผีตายตองกลมครับ FC ผีตายท้องกลมเฮี้ยนครับ บอกเลข3ตัวครับ173 173ครับเลข2ตัวนี่เป็น23 32ก็ได้ครับ FC เนาะงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพระอาจารย์เตี้ยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่ยันพึ่งไปใส่ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ